If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีกันต่อนงต่อเนื่องเลยนะครับผมอยู่กับผมไอตีสล็อตบายแกนแจ็คพอตนะคนดีคนเดิมของพี่ มาดูกันดีกว่าว่ากลุ่มแกรนแจ็คพอตนี้แจ้งอีหยังกันบ้างนะครับผม รอบเดิม ต่อจาก ช้างให้นะครับช้างก็ให้อยู่นะเมื่อกี้มาแมวต่อเลย lucky neko แมวให้นำโชคลาภและลาภก้อย ตี 1 ถึงตี 3นี้ครับผมเป็นช่วงเวลาที่ไหลดีจัดๆประหลัดบอกกันเลยทีเดียวเชียว มาดูว่า lucky neko แมวนำโชคเราจะให้หรือเปล่านะครับผมต่อจากช้าง มาก็อันดับแรกไม่หนับหนุนให้เล่นตามดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นส่วนใครที่อยากรู้ช่วงเวลาลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปเลยนะ มา100นะผม เหมือนเดิมคอนเซปต์เดิมทีละ100 200ทีละ100แต่100นี่คือหลายดอกนะกูบอกเลย <laughs> หลายรอบจังแล้ว มาแต่อันนี้คือ take 2นะท่านผู้ชม รีมาแล้วรีมาแล้วรีดวงมาแล้วบอกเลยไปล้างหน้ากระดานไปนวดให้นิ่มมาก่อนที่จะมาอัดรอบที่2เรียบร้อย โอ้โหกูบอกเลยเปิดมาไหลเลยยังไงไหลลื่นและลื่นไหล หลายคนงงๆทำไมเฮียแม่งเลยเปิดคลิปมาแตกดีจังออกกูไปนวดนอกรอบมาแล้วนะท่านผู้ชม <laughs> ก่อนกูจะมาอัดรอบ2เนี่ย ก็ต้องซ้อมมาก่อนเขาเรียกว่าซ้อมมือ แต่ว่ามันไหลดีจริงอันนี้ไม่ได้โม้ตอนกลางคืนนะครับท่านผู้ชม ของจริงของจริงบอกเลย คือหมุนหลายรอบหลายเทคก็จริงแต่ว่าคือ บวกมาบวกนะครับผมไม่มีลบแน่นอนจริงๆอันนี้คือของจริงกันเลยทีเดียวเจียว กระเทียมเจียวกับเจียวทอดฮัลโหล แต่ทำไมเงียบๆแล้วตอนนี้ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอาจารย์จอคูณ10ไป1ที162โอ้โหแมวทองเต็มหน้าเลยเพื่อน แต่ไม่ติดถ้าแมวทองติดคำนวณนี่น่าจะแพงน่าดูนะครับน่าดูชมเลย โอ้ยกวักมาซะน้อง น้องพี่มาแล้วน้องเหมียว น้องเหมียวเอาเรื่องอยู่อุ้ยแมวมาครับผมติดคำนวณด้วยดอกนี้ติดพัสติดคิวติด JO มากันเม็ดมากันแบบ ยกพวกตีกันเลย232แม่เจ้าโว้ย นวดจนนิ่มแล้วมันไหลดีจริงๆ500แล้วท่านผู้ชม เอาวะเอาวะ ต้องมาแล้วแหละ bet 5นี้ เดี๋ยวเราค่อยหยอดนะครับผมหยอด bet 30หนักๆกันไปเลยเดี๋ยวขอ10 บาทก่อนแล้วกัน ทีละหิตทีละนิดเพราะเรามีอยู่แค่400นี่ เสี่ยวมันแข็งไม่ใช่อะไรนวดแล้วก็จริงนะครับแต่ก็มี โอกาสเสี่ยงอยู่เสี่ยงอยู่เนี่ยเสี่ยงเลยสัตว์เริ่มแล้ว เริ่มทวงคืนบัลลังก์กูแล้ว ฮึบฮึบลูก อ่ะฮึอ่ะแฮะอ่ะฮึต่อโอ้โหไม่ฮึบไม่ฮะเลยจังหวะนี้ไม่มีเสียงไม่มีสัญญาณตอบรับ โอเคมาแล้วมาแล้ว64นะครับ เปิดซิงโอ้โหแดงแรงแซงทางโค้งมาเต็มจอเลยเว้ยด้านบน โอ้ my god โอ้ my god very good very good เลยท่านผู้ชม มันมาแล้ว ไหลเรียงไหลแบบ ตื้อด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 ื้อฟังเพลงก็เพลินดีนะ ใส่หูฟังนี่ยิ่งสะเทือนเดือดลั่นเลยเวลามันแตกโคตรชอบเลยเกมแมวนี้ ไม่เชื่อก็ลองดูนะเวลามันแตกเนี่ยโบ๊ะดังโบ๊ะเลยอะดังโบ๊ะ แต่พอเสียงว่าวนี่ก็ดังปึ๋งนะปึ๋ง <laughs> เจ็บใจจัดโอ้ในดังปึ๋งเลยสัตว์จับโบ๊ะโบ๊ะไปหนึ่งที วายเชื่อมมาละนาวกันเลยทีเดียวเชียวดอกนี้ ประชดนะครับประชด <laughs> เชื่อมละนาวกับผีอะสิครับผมมาดอกเดียว เฮิบ โอ้โหเอาละมันเริ่มเล่นกูแล้วเอ้ยเอ้ยอ๋อโอเคเล่นกูยังเล่นกูอยู่นะตอนนี้ ยังเกลืออยู่ยังเกลืออยู่ยังไม่จบไม่สิ้น เอายังไงครับ bet 30จอดไปสักหน่อย สักทีหนึ่งสองทีสามทีไปอุ้ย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 ไม่มาว่ะ คือกดทีขนนักแข้งร่วงเลยนะ bet 30เนี่ย โอ้พอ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 ไม่ไหวโอ้โหเนี่ยพอลด bet เอาติด ติดเฉย พอกูลดแต่มึงติดทันที ไอแมวผีโจะเข้าไป10มาโอ้โหวายแบบยาวมากเลยครับผมโอ้ยสวยงามนะครับผมเป็นสี่ทางสี่แพร่งกันเลยลูกเอเมื่อกี้ เรียงรายและลายล้อม เป็นหวัดเลย ภาคมากเจ็บคอเจ็บหมูกเจ็บเม็ด อย่าลืมกดซับกดไลค์กันนะเป็นกำลังใจให้เฮียกันด้วยนะ สับปะรดเฮ้ย ไม่มาไล่มนแล้วกูจังหวะนี้ เฮ้ย อาจารย์ ดูหนังจีนมากไปแล้วกูว่า ไอ้เหี้ยเอ้ยเกินกูว่าแข่งเกินแมวเอ๋ย เกินปุยมุ้ยจังหวะนี้เหลือ300แล้ว <laughs> อะไรกันเนี้ยเพื่อน เขาเรียกวนลูปนรกกันอีกแล้วท่านผู้ชมนะกลับมาเท่าเดิม เพิ่มเติมคือไม่บวก แล้วก็มาติดคำนวณด้วย กูต้องมานวดใหม่แล้วสินะเพิ่งนวดไปเองตาที่แล้ว มา มายังไงครับขึ้นเถิด ชาวไทยชาวไทยดาวอังคาร โอ้ยแถมวายแถมวายไปครึ่งจอแสงมันแรงทะแยงตาอุ้ยลูกเอช่องเดียวไม่มาวะ ก่อนขึ้นได้แถมทั้งหน่อยนะลูกแมว โอ้ my god โอ้ my god ไม่นะไม่นะ แจกฟักทองกันก่อนเลยครับผมเจอหน้ากันครั้งแรก แม่นะคูณแจกแต่คูณไม่ติดคำนวณแจกเข้าไปคูณ14ไปแล้วจังหวะนี้เอาให้แตกนะเอาให้แตกนะ ทูอีตัวแพงตัวแพงมาอยู่96เคลียร์เรียงรายละลายล้อมแล้วยังไงต่อ ขอหลายๆสิพี่นะ พี่แมวสุดรอเอาโหซูชิเอ้ยไม่ใช่ดิมากิไม่ซูชิของสไลด์เขาเรียกมากินะท่านผู้ชมเก็บความรู้ ดันมีสาระขึ้นมาเฉยกู ฮึบโอ้ยสุดยอดมา เก็บคูณสะสมแล้วแตกดอกสุดท้ายหรือไม่มันสะสมแล้วแตกดอกสุดท้ายไงท่านผู้ชมดู ครับผม นะ ดูเอาให้ภาพมันเล่าเรื่อง สะสมคูณไว้แต่ดอกสุดท้ายกับผีสิ <laughs> แม่เอ่ย เคลียร์เลยกู bet 30จัดหน้าไปยังไงติดไหม เนี่ยคนลด bet นะดูคนลด bet นะติดพอลด bet แล้วติดพอลด bet แล้วติดขึ้นมาเพื่อน ของเขาดีจริง น่ารักจริง น่ารักจริงๆติดเข้าไปรัวๆไปเลย10 บาทมึงจะติดสักล้านหนึ่งเลยไหมเพื่อนล้านหนึ่งไปเลยไหม แม่งเอ่ย เมื่อกี้นะ30ไม่ติดนะครับผม10 บาทติดขึ้นมา242ครับผมนะไม่มีคำจะพูดนะ ทำได้แค่ครับผมเอ้ยเฮ้ย โอ้เหมือนจะเยอะแต่ก็ไม่เยอะโอเคอุ้ยไหลอยู่ดอกนี้กูว่าแพงกูว่าแพงโป๊ะเข้าไปผ่า มันต้องผ่านนั้นเลยมันต้องคอมโบรัวๆแบบนี้โป๊ะเข้าไปโอ้โห 2,000 ไม่ถึงไหมเมื่อกี้2 ดอกนะครับ ดอกแรก1,000 กว่าดอก2 500ไหม 2,400 เลยโคตรสวยกันเลยทีเดียวเชียว มาเริ่มมาแล้วมันเริ่มไหลแล้วว่ะนวดจนนิ่มแล้วท่านผู้ชมสุดยอดกระเทียมเจียวกระเทียมจอดกันเลย โจชาโจชาโอเคครับผม KQ ผสมพันธุ์กันคูณ4กระบองกระบี่กระบองเพื่อนเอ๋ยมาแล้วโป๊ะเข้าไปคูณ6เปรี้ยงเข้าไปแตกวายเต็มหน้าจอไหมแล้วโอ้โหอย่างว่านี้ตุบตับตุบตับมาเฉย scatter โจ๊ะโอ้โหช่องแรกเลยไม่ต้องลุ้นไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับผมลงมาอันแรกเลยเดี๋ยวเดียวได้แรง6เหลือเกิน เพลงมันมากน้องแมวกู ดอกนี้ขอเหอะ ขอเถิด เอา 5K 5K ก็ได้อะผมขอไม่มากแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆก็แข่งแล้วผม เราแบบอาจจะไม่โลภนะไม่โลภเหมือนเกมที่เราแล้วมานะ เวอร์วังไงเวอร์วังรอบนี้ขอไม่เวอร์แล้วกัน ขอแบบ 5,000 ถึงไหมลูกถึงเหอะถึงเหอะจังหวะเนี้ยถึงเหอะลูกไอ้อย่างไงเพื่อนโป๊ะเข้าไป39 39แล้วยังไง โอ้ยเหลือ5 ดอกว่ะอุ้ยได้อยู่นะเหลือ600คลาดอีก600เท่านั้นเราจะเป็นไทยแล้วท่านผู้ชมแจกฟักทองก่อนเจอหน้ากันไม่ได้เลยกวักอย่างเดียว กวักเข้าไปคูณ18แล้ว มันก็กวักอย่างเดียวนะไม่แตกด้วยกวักเข้าไปลูกคูณ20เอาละเล่นกูแล้วเล่นกูแล้วขอบพระคุณมากเลยนะ เจตคูณ มาแล้ว2 2แล้ว2แล้วคิวมาคิวบาร์ก็มาจังหวะนี้ คูณ24โอ้ 5,000 เป๊ะเลยมันให้ 5,000 จริงสรุป <laughs> ขอ 5,000 มึงไม่ให้เกินเลยท่านผู้ชมมึงดูน่ารักไหม 5,011 นะท่านผู้ชม โอเคเราไม่โลภ100บวกมา 5,000 ถือว่าแบบสุดปังอลังการงานสร้างเลย เอาเป็นว่านะครับผมใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้ นะ เข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มแลกเปลี่ยนเทคนิคนะครับผมลิงก์อยู่ที่มันใต้คลิปนะ ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กันให้เฮียเป็นแรงใจให้กันด้วยนะผมก็ขอลากันไปก่อนเลยแล้วกันเจ็บคอเหลือเกิน อ่ะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย